พระวาจาประจำวันอังคารที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบสอง สัปดาห์ที่สี่ เทศกาลธรรมดา บทอ่านจากหนังสือซามูเอลฉบับที่สอง ในครั้งนั้น อับซาโลมทรงมาพบกับทหารรักษาพระองค์ของกษัตริย์ดาวิดโดยบังเอิญ อับซาโลมกำลังทรงล่อล่อใต้กิ่งต้นโอ๊กใหญ่ พระเกศาของอับซาโลมไปติดอยู่กับกิ่งต้นโอ๊กนั้น ล่อที่ทรงอยู่วิ่งเลยไป พระวรกายจึงห้อยอยู่กลางอากาศทหารคนหนึ่งเห็นเข้า ก็ไปรายงานโยอาบว่า ข้าพเจ้าเห็นอับซาโลมห้อยอยู่กับต้นโอ๊ก โยอาบจึงกล่าวว่า ข้าพเจ้าจะไม่เสียเวลากับท่านอีกต่อไป แล้วนำเหลาสามอัน พุ่งเข้าปักอกอับซาโลม ซึ่งยังมีชีวิตห้อยอยู่บนต้นโอ๊ก กษัตริย์ดาวิดกำลังประทับอยู่ที่ลานระหว่างประตูเมืองชั้นในกับชั้นนอก ทหารยามขึ้นไปยืนบนกำแพง ตรงซุ้มประตูเมืองมองออกไปก็เห็นชายคนหนึ่งกำลังวิ่งมาคนเดียว ทหารยามจึงร้องทูลกษัตริย์ กษัตริย์จึงตรัสว่าจงไปยืนรอที่นั่นเถิด อาคิมาอัสก็เดินไปยืนรออยู่ตรงนั้น ทหารชาวคูชมาถึงทูลว่า ขอให้ศัตรูทั้งหลายของพระราชา เจ้านายของข้าพเจ้า และทุกคนที่เป็นกบฏมุ่งร้ายต่อพระองค์ จงเป็นเหมือนหนุ่มอับซาโลมคนนั้นเถิด กษัตริย์ทรงสะเทือนพระทัยเสด็จขึ้นไปในห้องเหนือประตู ทรงกันแสง พระวรสารบุญมาระโก เวลานั้น เมื่อพระเยซูเจ้าเสด็จลงเรือข้ามฟากอีกครั้งหนึ่ง ประชาชนชุมนุมกันเนืองแน่นรอบพระองค์ ขณะที่ยังทรงอยู่ริมทะเลสาบ หัวหน้าศาลธรรมคนหนึ่งชื่อไยรัสเดินมา เมื่อเห็นพระองค์ เขากราบลงที่พระบาท พร่ำวิงวอนว่าบุตรหญิงเล็กๆของข้าพเจ้าจวนจะสิ้นใจอยู่แล้ว เชิญพระองค์เสด็จไปโปกพระหัตถ์เหนือเขาเถิด เขาจะได้หายจากโรคกลับมีชีวิต พระเยซูเจ้าจึงเสด็จไปกับเขา ขณะนั้น หญิงคนหนึ่งตกเลือดเรื้อรังมาสิบสองปีแล้ว นางได้ยินเขาพูดกันถึงเรื่องพระเยซูเจ้า จึงเดินปะปนกับประชาชนเข้ามาเบื้องหลัง และสัมผัสฉลองพระองค์ นางคิดว่าถ้าฉันเพียงได้สัมผัสฉลองพระองค์เท่านั้นฉันก็จะหายจากโรค ทันใดนั้นเลือดก็หยุด นางรู้สึกว่าร่างกายหายจากโรคแล้ว ขณะเดียวกัน พระเยซูเจ้าทรงรู้สึกว่ามีอิทธิฤทธิ์ออกจากพระองค์ไป พระองค์ทรงหันไปรอบๆ เพื่อทอดพระเนตรผู้ที่ทำเช่นนั้น หญิงคนนั้นรู้สึกกลัวจนตัวสั่น เพราะรู้ดีว่าได้เกิดอะไรขึ้นแก่ตน จึงกราบลงเฉพาะพระพักตร์และทูลให้ทรงทราบความจริงทุกประการพระองค์จึงตรัสว่า ลูกเอ๋ย ความเชื่อของท่าน ช่วยท่านให้รอดพ้นแล้ว จงไปเป็นสุข หายจากโรคเถิด ขณะกำลังตรัสอยู่นั้น มีคนมาจากบ้านหัวหน้าศาลาธรรม บอกเขาว่า บุตรหญิงของท่านตายแล้ว ไปรบกวนพระอาจารย์อีกทำไม แต่พระเยซูเจ้าทรงได้ยินเขาพูดดังนั้น จึงตรัสแก่หัวหน้าศาลาธรรมว่า อย่ากลัวเลย จงมีความเชื่อไว้เถิด เมื่อทุกคนมาถึงบ้านหัวหน้าศาลาธรรม พระเยซูเจ้าทรงเห็นความวุ่นวาย และเห็นผู้คนร่ำไห้ พิลาปรำพันเป็นอันมาก พระองค์เสด็จเข้าไป ทรงจับมือเด็กตรัสว่า ทาลิทาคูม แปลว่า หนูเอ๋ย เราสั่งให้หนูลุกขึ้น เด็กหญิงนั้นก็ลุกขึ้นทันทีและเดินไปมา เด็กนั้นอายุสิบสองขวบแล้ว ข้อคิด นักบุญมาระโก แทรกเรื่องหญิงตกโลหิตเข้ามาระหว่างเรื่องของไยรัส คงต้องการให้ความสำคัญกับสาระสำคัญบางอย่าง ที่ทั้งสองเรื่องนี้มีเหมือนกัน เรื่องแรกคือ การรักษานั้นมาจากความเชื่อ ความเชื่อมีพลังยิ่งใหญ่กว่าความเจ็บป่วยใดๆ ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายกายหรือวิญญาณ ความเชื่อทำให้เราอยู่เหนือความกลัว อีกเรื่องหนึ่งที่ตามมาคือ ท่าทีแห่งความถ่อมตน เจียมตัว เมื่อเข้าหาพระเจ้า ทำให้ไยรัสกราบลงที่พระบาท ความเชื่อและความถ่อมตนสำนึกผิด ย่อมไปด้วยกันเสมอ ขอบคุณหนังสือ ไบเบิล ไดอารี่ สองพันยี่สิบสอง